สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับบุ๊กอีกแล้วนะคะ กับเพจจัดหางานแม่บ้านดีๆค่ะ เช่นเคยค่ะ ทางบริษัทของเราก็มีการจัดส่งแม่บ้านนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงน้องคนดูแลผู้สูงอายุ จัดส่งให้ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับน้องคนนี้ก็จะได้ไปงานอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องเขาหน่อยนะคะ ว่าได้งานอะไรที่ไหนเอ่ยอันนี้น้องได้งานที่ไหนคะ
งานที่ปากเกร็ดค่ะ
เป็นงานอะไรเอ่ย
งานบ้านค่ะ
ไปทำงานวันไหนคะ
วันนี้ค่ะ
อ่าเราทำความสะอาดบ้านเป็นเนาะ
เป็นค่ะ
ซักผ้ารีดผ้าได้นะ
ได้ค่ะ
เออก็คือน้องเขามาสมัครงานแม่บ้านนะคะ แล้วก็จะไปทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่ปากเกร็ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางบริษัทก็จะจัดส่งคนงานไปยันหน้าบ้านนายจ้างเลยนะคะสำหรับนายจ้างท่านใดที่กำลังมองหาแม่บ้านนะคะ พี่เลี้ยงน้องคนดูแลผู้สูงอายุก็สามารถสอบถามกับทางเพจแม่บ้านดีๆได้เลยนะคะ ทางเรามีแอดมินคอยตอบแล้วมีคนงานพร้อมจัดส่งทุกเมื่อเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนงานท่านไหนที่อยากเข้ามาสมัครงานก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ บริษัทของเราเปิดทำการทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูแลได้ทันที อยากได้คนดูแลแบบมืออาชีพ โทรหาเราเลยแล้วจะยิ้มทั้งครอบครัว